กราบสบายดีพี่น้องมาพบพ้อกับช่องสมบูรณ์พี่น้อง สบายดีพี่น้องทางลาวและก็สวัสดีพี่น้องทางไทยเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกับช่องสมบูรณ์ Channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสมบูรณ์ก็ได้ออกมาแต่สวรรค์เนาะพี่น้องเนาะมาส่งเครื่องแล้วเรียบร้อยแล้วก็จะได้เดินทาง เมือเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวสมบูรณ์สิเก็บบรรยากาศตามทางเมือไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราสิไปติดตามนำกันเลย นี่พี่น้องตอนนี้บ่าวสมบูรณ์ก็ได้อัน ขึ้นทางใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้นี่ก็ออกมาจากปั๊มพี่น้องกำลังเติมน้ำมันอยู่ ตอนนี้บ่าวสมบูรณ์ก็ มา ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวสมบูรณ์ก็อยู่ในรถพี่น้องเอ้ย กำลังเดินทางออกไปเพราะว่าไปส่งเครื่องเมื่อเช้านี่ก็ ไปส่งแล้วพี่น้องเอ้ยตอนเช้าครับ เพราะว่าเครื่องก็ บ่ได้หลายปานใดนะเนาะประมาณ300-400นี่แหละ ส่งขนมแล้วเรียบร้อยก็บ่าวสมบูรณ์สิได้เดินทาง กลับเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ บ่าวสมบูรณ์ก็เก็บบรรยากาศแคมทางเมือเรื่อยๆเนาะพี่น้องเพราะว่า มันสิครึมๆนิดนึงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็โอ้ ครึมๆคือฝนสิตกนี่แหละ รถก็บางได้พี่น้องเอ้ยช่วงนี้นะ <laughs> เพราะว่าคนก็บ่ค่อยลงตลาดเนาะ คนพวกแม่ค้าเขาก็ บ่ไหวนำเครื่องของแพงพี่น้องเอ้ย ลงกับบ่ค่อยได้ลงปานใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตลาดนี่ว่าบ่าวสมบูรณ์สังเกตเบิ่งว่า อยากบางหลายพี่น้องเอ้ยคนเข้ามาตลาดก็เพราะว่ามันเครื่องของแพงนี่แหละ มันบ่อยากไหวพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่าวสมบูรณ์ก็เก็บบรรยากาศในทางเนาะพี่น้องเนาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย นี่พวกข้างๆนี่ก็เขาขายเป็นพวกบางหมอกบางไม้เนาะ แม่ของแม่ค้าเราต้องดิ้นรนไปตลอดพี่น้องเอ้ย บ่าวสมบูรณ์ก็คือกันพี่น้องเพราะว่าบ่าวสมบูรณ์ก็ต้องดิ้นรนไปตลอดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราเฮ็ดค้าขายเราสิอยู่แบบเดิมๆบ่ได้เราต้องปรับเปลี่ยนไปนำกันพี่น้องเอ้ยต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์มันเนาะ ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยบ่ไหวได้ก็สาขาทางบ่ปรับเปลี่ยนไปเพราะว่า สถานการณ์แบบนี้มันบ่อยากรอดได้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศครึ้มคักหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นเส้นทางลงมาแต่สวรรค์พี่น้องเอ้ย เดินทางมาแต่สวรรค์ เมื่อไปทางเซโนไปแล้วพี่น้อง เส้นทางตัวนี้นะ เป็นเส้นทางเลขที่9เนาะ โอเค ทางก็สะดวกสบายพี่น้องเอ้ย คักอยู่ แล่นก็นิ่มคัก ทางตัวนี้ จะขึ้นทาง เมืองหนองบกเนี่ยโอ้บ่ได้สักทีจะงอแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ทางก็ ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านนาเตยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวสมบูรณ์มาฮอดบ้านนาเตยเนาะพี่น้อง ทางแวะเข้าบ้านนาเตยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็บรรยากาศครึ้มๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ทางนี้ก็ นี่แม่นพ่อแม่ประชาชนเขาขายเกลือพี่น้องเอ้ย แม่คอกแม่ค้าขายเกลือพี่น้องนี่ บ้านนาเตยนี่ เกลือเป็นแพ็คเป็นแพ็คพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางในนี่สิมีโรงงานเนาะ โรงงานเกลือบ้านนาเตยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็บ่าวสมบูรณ์กำลังเดินทางพี่น้องเอ้ย ถ้าเกิดผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสมบูรณ์เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาชมก็เป็นกำลังใจให้บ่าวสมบูรณ์แหน่เด้อ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์พี่น้องเอ้ย เพราะว่าคลิปก็ถ่ายแบบนี้แหละพี่น้อง ก็ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ก็ว่าบ่าวสมบูรณ์สิไปส่งเครื่องทางใดก็บ่าวสมบูรณ์ก็ถ่ายไปให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเส้นทางแต่ละเส้นทางเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวสมบูรณ์สิจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเกิดผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็ง แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นพี่น้องเอ้ย คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดคำก็ขอให้ได้คำเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี ไปแล้วพี่น้อง